มื้อนี้เป็นมื้อนี้กบสิไปส่งไม้ไปโรงเรียนเนาะค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำ
นี่ก็แปดโมงแล้วนะเข้าเฮียนจะโมงวะ
แปด
แปดโมงแปดโมงสามบ่ายสาม
อันนี้เป็นข้าวจี่ฮ้านดังเนาะทุกคนแถวดงปะลาน ที่จริงมันมีหลายฮ้านแหละเขาเลยอุ๊ยตายพระอาทิตย์สองอันฮันแหละ
เขาจะวันให้นับเนี่ยหน่วยเบิ้งเบิ้ง
มันเกิดร้าน
เบิ้งหน่วยสิบห้อยพันหมื่นโอ้ยหลักหมื่นเสือ
ดีแต่นิ้วไอ้กบใหญ่เนาะคันนิ้วไม้เป็นฮอตนั่นแล้วตื้อ
สบายดีเนาะทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel วันนี้ตื่นเช้าผิดปกติ เพราะว่ามีนัดไปส่งน้องสาวอยู่โรงเรียนนะ I will I woke up early today because I have to pick up Mild to school. ตอนนี้ฮอนเลยเนาะครับจะไลฟ์สดอยู่นี่อันนี้มันวัดไต airport วัดไตสนามบินวัดไตบ้านไม้จะอยู่แถวนี้เนาะมามาเลยทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิป
ถ่ายไลฟ์สดนำสุดยอดเลย
ป้าตื่นมางามเลยเว้ย
โอ้ย
เยอะ
เออดิแม่หวานให้กลุ่มนำ
ฮะเอาเอานั่นมาให้อันนี้
ซาวโกกซาวการ์ดไอฮะ
เอ้ยอันนี้เขาสั่ง ตัวนี้ตัวนี้สั่ง อันนี้เอาไว้ไลฟ์สด นี่ซาวการ์ดจะไม่มีไหม
ไอ้ มันสวยเร็ว
เอาโอเค
สวัสดีทุกคน
เอาถือนี่ก่อน
โอเคสวัสดีทุกคนมื้อนี้
ไปใส่มือ
มื้อนี้เป็นมื้อนี้กบสิไปส่งไม้ไปโรงเรียนเนาะค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันลดหลายเติบ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ไม้มักแหงเนาะ
จ้ะ
เพราะเป็นคอนเทนต์ที่ประหยัด
จะมาต้องเลี้ยงเข้าสวย
ได้ทำไมเลี้ยงข้าวสวยกบได้มื้อนี้นะ
อ่า
สิกินยวนใส่
หืมโอ้ยพอดีพอดีเลิกเฮียนจะโมงวะ
เลิกเรียนสิบสองโมง
อ่าพอดีพอดีอาจจะซื้อเครื่องที่ไปจ่ายบริจาคช่วยน้ำท่วม
เอาคือบ่บอกว่าฉันไม้กระจับมันนั้นมาเว้ยเสื้อมาเปลี่ยน
อ่ะ
เจ้าของบ่บอกเจ้าของมาวันไม่ได้สิไม่ถ่ายคลิปไปโรงเรียนเนาะ
อ้าว บอกว่าพอดีเปลี่ยนแผนดิ
โอเค
ว่าเป็นอย่างเนาะ
เอาเปลี่ยนเดี๋ยวเขานุ่งใส่เสื้อมาว่ะเองเนาะส่งบ่ต้องใส่
เออมีอยู่เด็กเอ้ยเครื่องเครื่องไม้ยังอยู่ในไม้อยู่
เออเสื้อ
เบิ่งดูเบิ่งไปโรงเรียนจากนาทีเบิ่ง
มาว่ะ บ่ต้องเปิงหรอกหนึ่งชั่วโมง
ฮะ
ชั่วโมงหนึ่ง
บ่ว่า
อีหลี
อีหลี
แมน
สีอ่ะ
เดี๋ยวเช็คเบิ่งกลุ่มก่อน
โอ้ตายอีหลีรถติด
บอกแล้วบางรถโคตรติด
<laughs> Sorry
ฉันเตือนอ้ายแล้วอ้ายกับบ่ฟัง
บอกออกมาไอ้เกิดออกมาจะเจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายจอดับ
ตั้งได้ปะ
ตั้งน่าจะบ่ได้
เอาคือบอกตัวนั้นมา
หืม
ตัวนั้นตัวนั้นนะ
ผมยังยุ่งอยู่เนี่ยบ่ได้อาบน้ำเสียได้ล้างหน้าก็ออกมา
ค่อยเสื้อ
มาเฮียนอยู่ไสวะ
ไม่เฮียนอยู่อ่ะโรงเรียนเมืองน้อยเนาะทุกคน
เฮียนอีหยัง
บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะว่าหน้าจังซี่ค่อยเรียนกฎหมาย เรียนกฎหมายเมืองน้อยเด้อทุกคน
คือสิเถียงเขาเจ้าบ่ชนะ
บ่เถียงบ่ชนะเบิ่งไอ้น้องศัตรูแต่ละคนดูผู้ใดก็มีหลักการในการเถียงเบิด
อืมคนคนอื่นเขาเถียงเก่งเด้
แม่นเถียงกันแล้วโอ้ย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  รถก็คือติดแฮงอันนี้เฉพาะหอม เฉพาะหอมมันหน้าบ้านนี่
เอ้ยรถติด
มันยังมีโตโหดกว่านี้ฮอดรัตนะ
ใช่ปะ
สุดติด
โอ้แม่นเนาะโอ้ลืม
ติด
บ้านอ้ายหันคนละฟากกันนี่ คันอ้ายอยู่หันไปหันโอเค
แม่น เราทุ่มเทแฮง
บ่ติด มาเดี๋ยว เดี๋ยวขับรถต่อกันนะทุกคนไลฟ์สดจักอย่างเนาะอันนี้ก็จะอัพลงเลย
เออเฮ็ดทุกอย่างไปคิดว่าสิละมีแต่ไลฟ์ซื่อๆเลยค่ะ
เอ้านี่ก็แปดโมงแล้วนะเข้าเฮียนจะโมงวะ
แปดโมงตรง
แปดโมงแปดโมงสามบ่ายสาม รถติดเนาะตอนนี้รถติด
โอ้เขาขึ้นมาศูนย์มาคักแถวะ
ตอนนี้รถติดบ่เป็นหยังรถติด
โอ้ไม่อะ
ถือว่าเป็นคอนเทนต์ในคอนเทนต์
ไม่ทำใจแล้วไม่ว่าปกติไม่เฮียนเอียงอะนะเฮียนอะนะมันก็เฮียนสองวิชาแล้วเนาะ ตัดไปวิชาหนึ่งก็ซ้ำว่ามื้อนี้ไม่ได้เฮียนที่วิชาเดียว
เอามันเป็นคอนเทนต์เนี่ย
เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์
รถติดไป
ขอตอนนี้หวังแต่อย่างเดียวก็คือขอให้อาจารย์บ่ขึ้นชั่วโมงแรก
ขอเอ้ยบางทีเรากัดอยู่เขตน้ำท่วมอย่างเด เขตที่ว่านั้นบางทีเราก็ไปซ่าคือกัน
เด็กเขาติ๊ก เขาจะบอกว่าเขียนโรงเรียนไม้หันนะ
เป็นหยัง
โอ้ย ไอ้ก็จะไม่ขับรถเป็นตัวอย่างมึงขับรถนะทุกคน
เป็นหยัง มันรถรถหลาย
อีกหน่อยนึงก็ทำกันแล้ว
รถหลาย เป็นหยังแถวโรงเรียนมาเฮ็ดหยัง
แม่เขาจะอ้นแจ้งการไว้ว่าโรงเรียนใบน้ำสิท่วม
ใช่ปะ
แม่นเมืองน้อยเดแตน
มันมืด
มันแจ้งโอ้ยตายพระอาทิตย์สองอันฮัลโหล
เขาจะวันให้นับเด้ หน่วยเบิ่งเบิ่ง
บอ มันเกิดล้าน
เบิ่ง หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นโอ้ยหลักหมื่นเสือ
ดีแต่นิ้วไอ้กบใหญ่เนาะคันนิ้วไม้เป็นฮอตนั่นแล้วตื้อ
บาย
<laughs> เอาอีหลี
เอาอีหลีเขาจะนับจังซี่เด้
แม่นจะฮู้ว่าหัวล้านบ่หรือบ่ล้าน
นับหัวล้านเขาจะจะนับไป หน่วยหรือว่ามันนับหมื่นไปวะพันวะ
หน่วยมันเหาะจับหน่วยแหละหน่วยสิบร้อยพันหมื่น
หน่วยใครคิวนี่ติบ่อ้ายอ้ายหน่วยอ้าย่ขึ้นเทิงคิวเด้
บ เออมันก็หน่วยถึงคิว
แน่
เอ้ยแสดงว่าหัวเขากับบริลานมันเป็น feel แบบ หัวคนมีเงิน ตอนเท่า <laughs> ตอนนี้ยังบ่แมน
<laughs> จ้า
ไอ้กบก็มีไอ้กบก็ขึ้นสูงๆ
เอากับกับอันนั้น
เออบ่ไอ้กบก็บ่ได้สูงเนาะ
บ่ เพราะว่าแตะกี้นี่ตอนวัยรุ่นเขาจะมักฮิตตัด skinhead เห็นบ่
อ๋อแม่น
แล้วแล้วหัวเถิกไปเถิกไปเลยเพราะว่าขูดเด้เห็นบ่พวกแรปเปอร์นะแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ เออเออ เป็นอย่างต้องมาขูดมันคือมันคือใส่หมวกกันน็อกเด้
แต่ว่า อ่าแต่หมู่อ้ายอั่นหัวจุดล้านหมดเลยเพราะว่าแถไปเด้เริ่มโกนโกนไป ตอนนี้โอเคตอนนี้ก็เลยแบบบ่เฮ็ดเลยจงผม
อุ้ยให้น้องไปด
โอ้รถติดแฮงู
เห็นบ่สมเพราะอะไรไอ้กบแล้วมักมาแถวโรงเรียนเนาะเห็นเด็กน้องเด็กน้อยผู้หญิง
เอา
น่ารักไว้อะไว้ใสๆออกๆคือเข้านี่แหละ
แม่นเลยเนาะ
ทุกมื้อนี่นะถ่ายคลิปไอ้กบจุดแล้วคิดว่าเป็นแฟนกันเลยนี่
เป็นบ่แม่นเนาะ เพราะว่าสนิทกันเนี่ย
คิดว่า หนาวใครลุก ไม่นะ
บ่แม่นนะ
ทุกมื้อนี้เกาะไอ้กบไปแต่ละเทื่อก็ดีแล้ว
มี มีแต่สาวหมู่มาเป็นแฟน
คนไหน
แต่ว่ามีเขาเจ้ามีแฟนแล้ว
คนที่โสดมีทับทีมกับอ่ะยูมี่
โอ้อันนั้นมูมินเนาะผู้ชื่ออิหยังวะ
ไผ่
ชื่ออิหยังวะโอ้ยบ่แม่น สระอูสระอู
สระอู อุง
องมาจักเคยเอา ไอ จี อยู่
เอาซื้อบัวนี่นี่เอายูมี่พูดแต่บอกว่าน่าฮักน่าฮักคนนี้
ผู้ใด
แต่ยูมี่มันไม่เห็นซิกแพคไอ้กบแล้วแล้วมันย้านมันก็เลยว่าบ่บ่บ่
อ้าว อ้าว ผิดอีกมีซิกแพคกับผิดอีกโอ้ตาย
มันเป็นคนโตน้อยมันแบบแบบมันคิดไว้กบโตใหญ่นะ
ตัวใหญ่อ้ายใหญ่ส่ำใดอ้ายก็ส่ำนี่
เออ แหมมันยังไม่เคยเห็นตัวแดงกบเลย
ใส่ต้องนับ
เอาไอ้กบบ่เห็นสมบอกกับยูมี่ผู้ที่มันหน้าม้าที่มันน่าฮักน่าฮักอ่ะ
ใส่ ยูมีโอ้ยบ่แม่นผู้นี้ดิบ่
บ่ไม่ติบ่
สระอูสระอูแม่นแล้วยูมีอยู่ ไอ จี แม่นบ่
เอา
แม่นบ่
ไอ้กบแอดไปแล้วมันประวัติว่าแปลด้วยเหรอ
อ่า เราจะย้านเนี่ย
มันยานไอ้กบ ไม่ก็อีมินกอกหูหลายโพด
แทนที่สิสวย ตาย
ให้หมูทุกคนต้องหลุดพ้นจากคนในสตูนะทุกคน
คนในสตูมันเป็นหยังมันบ่ดีหม้องใด
ดีดี
ฮะ
เขาจะเอาแบบเทคแคร์ดี
เนี่ย
ที่ว่าเป็นแฟน
เว้าปานว่าอ้ายเปลี่ยนหน้าไปอ้ายอ้าย ไปสตูอ้ายก็ไปคนเดียวตลอด
อ๋อไปคนเดียวตลอดแต่ขากลับนี่บ่กลับคนเดียวเลย
ฮะ
กลับเป็นจุดจอกจุดเจเด้
อ่าแม่นกับกับบักแป้งสิ
เออ
ส่วนหลายก็ไปกับตานี่
เวลาไปหลอกไปเล่นดิพวกไม้กับมิ้นท์ดัดดานี่ฮู้งานเลยอุ้ย
หึ
เชื่อพอเราบ่เคยเอาไผ่มาสตูเลยได้นี่เพื่อเป็นคนแรกเห็นบ่มันก็สวยอยู่ เขาก็อุ้ยแค่หวะ แมน
กล้ากล้าเอิ้นชื่อบ่
บ่บ่กล้า
เพราะว่าสิผิด
แม่น เอ้าอีหลีอันคนในอันผู้สาวในสตูมันบ่เคยเอิ้นชื่อเลย
อ่า
มีแต่ว่าเพิ่น ลิ้นนี้บ่เพิ่นสิ เฮาบ่เว้าชื่อกันเนาะ
แต่อันนั้นบ่แม่นกบเนาะมันเป็นคนอื่น
แต่เราก็
เอาอีหลี ตาย ล่าสุดอ้ายพาไผไป
แต่จีดอกผู้สาวแต่จีมันก็ได้
บักบักตะส่วนหลายบักตะ ตาเจบ่แบงบ่
ไอ้ตู้สิเนาะอ้าวแม่น
เออไอ้ตู้ <laughs> ไอ้ตู้ไอ้ตู้โตโปเลย
บอกว่าเฮาอ้อมมาหาไอ้ตู้อีกละคิดแล้วนี่ก็ไอ้ตู้
แต่ว่า น่าฮักได้แหละ
คนไหน
ฮะคน ทุกคน เอ้ยไอสิไปเอาจังซี่แหละใส่ทั้งข้างกระเป๋า รถ อ๋อเดี๋ยวขับรถต่อนะทุกคนไลฟ์สดอยู่นี่บ่ได้ทักทายคนบ่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
ไม่มีคนเบิ่งเสย
อ๋อมีคนเบิ่งหลายเลยแหละ
อยู่เมกาเขายังบ่ออนเลย
ตอนนี้เป็นตอนค่ำเด้ ไปเนาะทุกคนจะขับรถต่อไปตอนนี้ฮอดอ่าน้ำพุ น่าจะอีกเครื่องไปฮอดโรงเรียนไป ตอนนี้แปดโมง เก้านาที ไป เอาเนาะทุกคนตอนนี้ ก็แวะซื้อข้าวจีปาเต้อยู่นี่แซ่บห้านดังเลย ห้านนี้กับห้านนั้นมีสองห้านเนาะ แต่กบมักซื้อห้านนั้น แต่ห้านนี้ก็แซ่บคือกัน ซื้อก้อนหนึ่งจะก้อนเท่าใดเนาะถามเบิ่งไม้ลงไปซื้อ วันนี้ก็แปดโมงปลายสิบแปดน่าจะฮอดโรงเรียนแปด แปดโมงสี่สิบ คิดว่า เนาะ เดี๋ยวถามไม้มาเนาะทุกคน ฮะ แต่เบิ่ง เอาเพิ่นนะก้อนหนึ่งวะนี่
อ่ะอีกก้อนหนึงเป็นของไม้
เอา
กินข้าวต้องกินหวานไง
ฮะ
เอาก็กินหวานนะว่ะ
เอา
อันนี้เขาจีเนยนม
โอ้ข้าวจีนม โอ้กินข้าวกินหวาน น่า happy เนาะ ได้ของกินแล้วแบบเออ
มีแหง
ก้อนเท่าไหร่
อันเบิดนี่หกสิบสามพัน
หกสิบสามพัน
อันนี้อันนี้นี่น่าจะห้าสิบ
สองดอลลาร์ประมาณสองดอลลาร์
แม่นะ
สองสองดอลลาร์กว่าเนาะทุกคนเฮ้ยไก่เด้ สองดอลลาร์ประมาณกับสี่สิบเซนต์
อันนี้ห้าอันนี้น่าจะสิบสามพัน
สิบสาม
สิบสาม
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เสาห้า เครื่องก้อนเสาห้าสองอันห้าสิบ
โอ้อันนี้กับ
ซ้ำก็ว่าก้อนหนึ่งอันห้าสิบ
ประมาณอันนี้หนึ่งดอลลาร์กับสิบเซนต์ตัวนี้ one dollar and ten ten cents ไปไปก็นอน
เปล่า
จะกินเลยป่ะ
ไม่บอแมนมาที่กินเลย
เอาไม้จะกินเลยเนาะเดี๋ยวก็
อันนี้เป็นข้าวจี่ฮ้านดังของทุกคนแถวดงปลาน ที่จริงมันมีหลายฮ้านแหละเขาเลือกฮ้านแรกเลยเพราะว่า <laughs> มันอยู่ใกล้สุด
ไอ้ายเห็นมักซื้อห้านทั้งหน้า
แบบเป็นคนมักกินข้าวจี่อ่ะ
เทสเบิ่งดู ข้าวจีปาเต้นี่แซ่บเลยอยู่นี่
มา
ได้ใส่อันแตงดองบ่
ใส่แต่ว่าบ่ใส่หมกฟองสิ
โอ้แม่นเนาะเดี๋ยวมันจะเจ็บ
เสียบท้องใน
เอายังไม่ได้กิน
คำแรกเลยค่ะ
ย่า เป็นยังไง
แล้วก็ต้องกินตอนนี้
รสชาติ เออมันจึงแซ่บ
อืม
เออมันจึงกรอบ
อืม
แซ่บอ่ะ
ครับ
ท้องตอนนี้ท้องแบบ
อีกก้อนหนึ่งเป็นเนยนมเนาะ
น้ำดื่มเลยคือบอกมา เออ
แล้วน้ำดื่มมันมาอยู่
เออโอเคแซ่บ
เดี๋ยวซื้อให้ยุงเฮีย
จ้า ขอ สติง
มันมีสติงอยู่เอ็มร้อยเอ็มร้อยก็มี
อ่าสติง energy drink
ใส่โคตรหลายเลย
อ่ะให้ไม้กินก่อนนะ เอานะทุกคนวันนี้สิ <laughs> ข้าวจี่ เดี๋ยวสิกินข้าวจี่ปาเต้ This one called ข้าวจี่ปาเต้ข้าวจี่ means bread ปาเต้ก็คืออ่า inside มันเป็นอาหารฝรั่งจะมีหมูหมูฝอยนะทุกคนแซนด์วิชเวียดนามแซนด์วิชก็ดีจ้ะ
อืม
กินนะ
ครับ
อือฮึ
ครับจ้ะ
เอา มันหมักเหือเนาะ
เมือง
ข้าวจี่มันกรอบเลย
เดี๋ยวลงไปถึงพึ่งบัดเดียว
เฮ้ยเต็มหมดนี่
อืม
น่ะเบิ่งเนาะเปื้อนหมด
รู้สึกว่ามันแต่งมันเฮียลงไป
แม่นบ่
โอ้ยทำ
อ้ายมันน่าจะตรงปะอืมเออ
ฟิลแบบพอเลี้ยงลูกมื้อหนึ่ง
ว่าไปว่ากระเท่าโพด
โอ้ยกบมันอะไรวะ
ไอ้ตูดไปมันมีเซ็นเซอร์อยู่จ้าเชื่อใจไอ้นี่นะครับรถ
ใจเขาจะเป็นวินขึ้นรถไฟโกบไปได้กันเลย
อืมอืมอืมเอารถออโต้กับใครเนาะมันจะใส่เกลือแซ่บป่ะแซ่บเนาะ
ครับ
แซ่บ
ครับ
ยามเองโอ้คนใส่หมกเพชรนี่แห้งแซ่บ
จะเผ็ดแห้งนะ
ไปฟังไอ้ชื่อ
คือเลย
ไปบึงท่าหลวงออกหันนั้นบ่
มาแต่ข้างนอกเผ็ดนี่โคตรเผ็ด
ขอเข้าได้บ่วะขอเข้าห้องนะน่าจะบ่ทันแล้วนะ
ขอแล้ว
หึ
ขอแล้วแต่ว่าอาจารย์ที่บอกแบบหมายชื่อคืออืม
อ๋อ เพราะหมายขาดแล้วบ่
สิเบิดละ
สิเบิดแล้วก็กินของหวานต่ออืมแพงบ่วะสาวป่ายไปอันเครื่องก้อนก้อนหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นทำบ่ได้แพงป่านนี้ล่ะ
แล้วที่ก้อนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
อืม
จือไป
แต่เดี๋ยวนี้มันแพงนี่ก็แพงนี่
อือฮึเรียนวิชาอะไรเหมือนเนี่ยบ่ฮู้
ตารางยังบ่ได้คงที่ค่ะ
อ้าว
ลุ้นเอา
ไปไปโรงเรียนบ่ฮู้อั่นเรียน
บอกมันมีตารางแล้วแต่ว่าเขาโดนสับอาจารย์เฮียนฮะนะ
อืม
แบบเขาเราแลกชั่วโมงเฮียนกันนะอาจารย์
อืม
แลกชั่วโมงสอนกัน
อ้ายถ้าว่าให้มันมันลอกดีมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเราไปกินข้าวปุ้นแจ่วขิงว่ะแถวบ้านอ้ายแซ่บเดะ
ได้ได้
ปิ้งไก่ไม้จ่ายเนาะ
อืมเฮ้ย
แม่นบ่โอเค
เคยไปใช่ไหมจ๊ะ
หึ
เคยไปซื้อเครื่อง
ไม่ได้ไปซื้อเครื่อง หลังจากปิดคลิปนี่กัน
ซื้อบิ๊กซี
แม่งกระทายคลิปเลย
อ่า
มีน่าจะได้สี่คลิป
ว้าว
อืม ซื้อเลยมา
แมวไก่นี้ไปก่อนหมดติดแล้ว
อือฮึ บ่ติดเพราะว่ามันกลายเป็น <laughs> มันแปดโมงครึ่งแล้วมันบ่ติดแล้ว
ไม่ทุกคนเข้าโรงเรียนไปแล้วเลย
อือฮึ
นะจะเอา
ทุกคนเข้าโรงเรียน เข้ากัน แซ่บแฮง น่าจะมีไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะ เสียงแบบเขาจี้แบบขอบขอบ อืม แต่มัน เฮียมัน
เฮ้ยมาบอลรถดีเลี้ยว
โอ้ย กายหอมซ้ำทุกคน กายหอมของเฮียนไม้อ้ายคือว่าอัน กฎหมายตัวนั้น
อ๋อ บ่แม่นเอากับกฎหมายเมืองน้อย
หลง คือว่ากฎหมายอันดอนนกคุ้มเนาะ
ดอนนกคุ้ม
มันเลยแบบ หึ จักจะกินจักจะขับรถอันนี้ก็เฮีย อาจารย์หาก็เข้าอ่ะมา
แม่ทางก็ขึ้น
อ๋อถือว่าโชคดีเนาะอาจารย์หาก็ขึ้น หาก็ขึ้นห้อง
ต้องรีบวิ่งเลยล่ะค่ะ แล่น ใส่เกียร์มาเลย
ไม่ออก
อย่าคงว่าคันเป็นอาจารย์ยากก็สิบ่ได้เข้าห้อง
<laughs> มันรุ่นมึงเนาะจะเข้าห้องบ่ ได้เข้าอยู่ดอก
โอ้
ได้เข้าอยู่แล้ว
เคยถูกอาจารย์ไล่ออกจากห้อง
ใช่ป่ะ
แม่นย้อนมาช้า แต่ปีนี้น่าจะ
ซ้ายขวา
เอ่อขวา แต่ปีนี้น่าจะบ่ได้เรียนกับเรา
You know ฮะรอเยอะ
ช้าแบบ สองนาทีอ่ะ ออกไป
เอาบางอาจารย์แล้วก็นั่นเด้
โอเค
ต้องเคร่งระเบียบเด้เฮ็ดให้เฮามีมีอันนั้น
ฝากขวา
อืมใช่
เออฝากซ้ายสำหรับโอ้ยตายบ่ฮู้ซ้ายขวา นี่
อ๋อนี่เนาะอันนี้โรงเรียนไม้เรียน
อ่า
National Institute of Justice อ่ะเข้าไปเลยบ่
เข้าไปเลยค่ะฮอดแล้ว มีแต่ต้นไม้เราบ่ค่อยมีตึกมีหยัง
ใจเรียนตึกใดล่ะ
เอ่อไม้เฮียนอีกฟากหนึ่งต้องเลี้ยวฟากซ้ายบนนี้
เลี้ยวซ้ายนี่
แม่นแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่ตึกก่อนมาเฮียนปีหนึ่งเสียงตึกนี้
อ๋อตัวนี้
แล้วก็เออไอ้จดเออไอ้กบจอดตัวหน้ารถแดงนี่ก็ได้
อืม
แต่มาสิแลนไปเลย
หน้ารถแดง
โดย
แล้วเธอเรียนอยู่ตึกใด
มาเฮียนอยู่ตึกนี้
อ๋อไป
ตึกนี้
บ๊ายบายจ้ะ
นี่แหละ บ๊ายบายเดี๋ยวถ้าเรามาหาเขา
บอกก่อนเด้อบอกก่อนนั่นจักสามนาที
โอเคต่อไปจะบอกไว้จากสามนาที
เลิกจักโมงซั่น
จริงๆก็เลิกสิบสองโมงกะสับสิบเอ็ดโมงแล้วก็บอกมาก็ได้อุ้ยโอเคหูแล้วหูแล้วสิหอบไป
<laughs> บ๊ายบายจ้ะอ๋อ
บ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบาย
ขอไปที่ก่อน
<laughs> บายพ่อเอาเอาซะเท่าเลยเนาะโอ้ยกินอันนั้นกับติดซบติดอันปากมันเนาะทุกคนเนาะนางแหงอันนั้นย่างกระจึบกระจึบไปได้เลยเออเอออ๋อแสดงว่าอยู่นี่ขี่รถเข้ามาจอดอยู่ในใกล้ๆห้องเรียนเลยเนาะก็ถือว่าโอเคเด้ก็ก็สิกลับไปเฮือนเนาะทุกคนแล้วก็ถามมาหับไม้แล้วก็จะกินข้าวจีต่อเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทุกคนไปหับไม้ไปโรงเรียนหับไม้ก็มาส่งอยู่โรงเรียนเด้ Pick up ไม้ and take took her to school to college. This is my first time that I pick up the girl to school. ถือว่าไม้เป็นคนแรกเลยได้นี่ปกติบ่เคยไปส่งโรงเรียนเนาะบ่เคยไปส่งผู้สาวอยู่โรงเรียนโอ้ผู้สาวกฎหมายวะผู้สาวกฎหมายผู้บ่าวกฎหมายเนาะมันก็บ่ไกลจากบ้านครบนะทุกคนมันแต่ว่าอ่าใช้เวลาแบบอันไปฮับเด้เพราะเพราะบ้านกบเฮ้ยต้องออกทางเก่าติออกนี่น่าจะได้อยู่เพราะว่าบ้านกบอยู่อีกฟากหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะอยู่คนละฟากกันแล้วก็เลยเฮ็ดให้ไปฮับช้าเสียเวลาเพราะว่าไปฮับไม้แล้วก็ยังมาส่งอยู่แถวบ้านกบเด้ก็เลยเฮ็ดให้ฮึน่าจะตันบ่วะหรือว่าไปออกใช่วะบ่เคยมาเนาะ โอ้อีหลี ตันอีหลีนี่เบิ่งทรง เบิ่ง Google Map เนาะออกไปทางเข้าอะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวสิไปนอนต่อทุกคน ตอนนี้แปดโมงสี่สิบเอ็ดถือว่าส่งไม้อ่าไม้ซ่าเข้าห้องไปเนาะ <laughs> ดีแต่ว่าอาจารย์เราอ่าก็มาซ่าคือกันอ่ะทุกคนห้าม skip โฆษณาเดี๋ยว don't skip advertisement มื้อนี้ก็จะมีอีก E P หลาย E P นะทุกคนจะถ่ายกับไมค์ See you next video. Thank all you guys for watching. Bye bye ทุกคน เดี๋ยวก็ไปนอนพักก่อน I'll go back home to and I I'll sleep again. Bye bye นะทุกคน เจอกันใหม่ ใช้เวลาไปอ่าเกือบสองชั่วโมงในการขับรถมาจากบ้านกบแล้วไปบ้านไม้แล้วมาส่ง บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อน